ด้วยหัวใจสีม่วงนั้น หมายถึง หัวใจของผู้ที่ใกล้เสียชีวิต ซึ่งในขณะที่ใกล้เสียชีวิตนั้น จะมีแต่ความปรารถนาดี ไม่พูดปด คิดแต่สิ่งดีงาม นี่คือความหมายของทหารเสือ
ทันทีที่เสร็จสิ้นพิธีเปิดหลักสูตรทหารเสือราชินีรุ่นที่ สิบเก้า จากนี้ไปอีก เจ็ด เดือน ทหารทั้ง แปดสิบสาม นายในวันแรกเริ่ม จะไร้ยศ ไร้หน่วย ไร้สังกัด จะเหลือเพียงนักเรียนหลักสูตรทหารเสือราชินีเหล่าหัวใจสีม่วง
ทำอย่างเงี้ยเป็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยแถบหมอมาเร็ว
การรับน้องลอดถ้ำเสือถือเป็นประเพณีที่ทุกรุ่นยึดปฏิบัติเพื่อย้ำเตือนให้รู้ว่าทุกคนได้เข้าสู่รั้วนักรบทหารเสือราชินี
ม้วนหน้าม้วนหน้าไปดิม้วนหน้าไป
การปรับสภาพร่างกายและจิตใจคือหัวใจหลักของการฝึกภาคที่ตั้งตลอดหนึ่งเดือนนี้ ทุกห่วงของการฝึกจะถูกทดสอบจากครูฝึกไม่เว้นแม้การรับประทานอาหาร
นี่คือการฝึกที่เวลากินก็ต้องกินเวลาฝึกก็ต้องฝึกนะครับดูสังเกตได้จากเหงื่อของนักเรียนในเวลากินเห็นแล้วว่าหยดไปเป็นเม็ดเม็ด
ขณะที่เวลาพักผ่อนก็จะถูกรบกวนจากครูฝึกเพื่อให้พวกเขาพร้อมทุกสถานการณ์
นอกจากนักเรียนหลักสูตรทหารเสือราชินีนะครับจะมีการฝึกอย่างหนักแล้วพวกเขาต้องมีการเร่งรีบกับเวลาที่ครูฝึกได้จำกัดเวลาไว้ให้นะครับ
นอกจากการฝึกสภาพร่างกายและจิตใจการฝึกทางยุทธวิธีถือเป็นสิ่งสำคัญทั้งการใช้อาวุธปืนการยิงปืนหลากหลายท่วงท่าทั้งกลางวันและกลางคืนโดยเฉพาะการยิงปืนแบบฉับพลันทางยุทธวิธี
ยิงปืนทางยุทธวิธีครับว่าร่างกายเราอาจจะควบคุมได้ไหมครับเมื่อมาเข้าแนวแล้วนะครับก็ยิงด้วยกระสุนจริงในระยะที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ ใช้การยิง ในท่าต่อเนื่องนะครับ
และจากการฝึกอย่างหนักในภาคที่ตั้งทำให้นักเรียนทหารเสือรหัส ห้าศูนย์หนึ่ง เริ่มถอดใจอยากจะถอนตัวจากการฝึก
ฝึกต่อฝึกต่อนะ
ครูฝึกต้องช่วยเตือนสติให้กลับเข้าสู่การฝึกเพราะบางครั้งแค่เสี้ยวอารมณ์ของความรู้สึกเท่านั้นทำให้ตัดสินใจผิดพลาด เพียงห่วงแรกของการฝึกยังมีอีกหลายบททดสอบที่จะพิสูจน์ความเป็นทหารเสือราชินี อัครพงษ์นครแก้วรายงาน เข้าสู่ห้วงสัปดาห์นรกของการฝึกนักเรียนทหารเสือราชินีถูกครูฝึกปลุกกลางดึกเพื่อเข้ารับบททดสอบปรับสภาพจิตใจและคัดคนที่ไม่พร้อมที่จะรับการฝึกในห้วงสัปดาห์นรก และเมนูมื้อแรกของสัปดาห์นรกคืออาหารทั้งหมดที่นักเรียนกักตุนเพื่อเป็นการลงโทษนักเรียนที่ซุกซ่อนอาหารไว้
กินกินกินห้ามเหลือห้ามเหลือ
การแช่น้ำที่มีอุณหภูมิเย็นเยือกคือหนึ่งบททดสอบหลักสูตรรบพิเศษเพื่อให้ทุกคนรับกับทุกสภาพอากาศ ตลอดคืนแรกห้วงสัปดาห์นรกนักเรียนถูกฝึกหนักตลอดทั้งคืนจนเริ่มอ่อนล้า รุ่งเช้าพวกเขาต้องเข้าสู่บททดสอบวิ่งจับเวลาพร้อมแบกสัมภาระหนัก สิบห้า กิโลกรัมระยะทางกว่า แปดร้อย เมตรถึงเส้นชัยภายในเวลา สี่นาที สิบ วินาที ด้วยสภาพร่างกายที่อ่อนล้าจากการฝึกอย่างหนักทำให้หลายคนเพื่อนต้องช่วยพาไปถึงเส้นชัยขณะที่บางคนถึงกับเป็นลมล้มพับหมดสติ
หายใจ เออ หายใจลึกยาว หายใจช้า
และจากบททดสอบวิ่งจับเวลานี้ทำให้รุ่งเช้านักเรียนทหารเสือรหัสหนึ่งสี่ห้ามีอาการป่วยจากภาวะไส้เลื่อนแพทย์วินิจฉัยไม่สามารถฝึกต่อไปได้แม้ว่าจิตใจเขายังอยากจะฝึกต่อ
นักเรียนต้องไปเก็บเอกสารต้องไปเก็บเสื้อผ้าตั้งแต่ วินาทีนี้นักเรียนไม่ต้องฝึกนะ
เพื่อนต้องช่วยปลอบใจให้หนึ่งสี่ห้ายอมรับสภาพหลังต้องพ่ายแพ้จากสภาพร่างกาย ซึ่งตัวเขาก็รู้สึกเสียใจเพราะครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะได้เรียนหลักสูตรนี้ซึ่งไม่เปิดรับบุคคลนอกหน่วย
เครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายพระราชทานนะ ที่ไหนเขาก็อยากเรียนอยากอยากมาเรียนกันทั้งนั้นแต่มันไม่มีโอกาสที่จะได้มาเรียนง่ายๆผมว่ามีโอกาสผมก็อยากทำให้มันได้แต่ว่ามัน เนี่ยครับมันเป็นอย่างนี้ก็เลย เสียใจ
ขณะที่ภารกิจฝึกยังเดินหน้าต่อไปทุกคนต้องเตรียมพร้อมรับกับทุกบททดสอบแม้ว่าหลายคนจะเริ่มถอดใจ อัครพงษ์นครแก้วรายงาน เข้าสู่ห้วงสุดท้ายของการฝึกภาคที่ตั้งบททดสอบวัดใจกายนักเรียนทหารเสือราชินีคือภารกิจเดินวิ่งระยะไกล หกสิบห้า กิโลเมตรพร้อมสัมภาระและปืนประจำกายหนักกว่า สามสิบ กิโลกรัมภายในเวลา สิบแปด ชั่วโมง
ยาวเลยเสาไฟฟ้าหน้าเลย
ประมาณสิบห้า หกสิบเจ็ดไมล์เอ้ยสิบเจ็ดกิโลเมตร
สิบเก้ากิโลเมตรสองร้อย ถ้าเราวิ่งเกินหนึ่งไมล์เกินสิบห้านาทีเนี่ยมันจะไปเหนื่อยไมล์หลังๆอาจจะทำให้การเข้าเส้นชัยไม่ทันเวลา
ไฟหน้านะไฟหน้านะ
ระหว่างทางครูฝึกจะคอยตรวจสอบว่าน้ำหนักสัมภาระอยู่ครบหรือไม่
ตรวจสอบตลอดว่าคุณต้องมาน้ำหนักเท่านี้ตลอดไม่มีการเอาไปเททิ้งแล้วมาเติมใหม่เอาเปรียบคนอื่นไม่มี
ตลอดเส้นทางนักเรียนต้องเดินผ่านป่าช้าและสุสานเพื่อทดสอบสภาพจิตใจ
หลังผ่านมากว่า สิบสอง ชั่วโมงนะครับในภารกิจเดินทนในระยะทางกว่า หกสิบห้า กิโลเมตรพร้อมทั้งแบกสัมภาระอยู่บนหลังกว่า ยี่สิบ กิโลซึ่งขณะนี้เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีก็ถือว่า นักเรียนยังคงทำระยะทางได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าทุกย่างก้าวของเขาเริ่มที่จะ ไปอย่างช้าๆ แต่ทุกคนยังมุ่งมั่นที่จะผ่านภารกิจนี้ไปให้ได้
ด้วยระยะทางและน้ำหนักที่แบกรับถือเป็นอุปสรรคสำคัญของภารกิจนี้ ช่วงท้ายครูฝึกปรับเส้นทางให้นักเรียนต้องเดินขึ้นสะพานลอยถึงสามสะพานส่งผลให้สภาพร่างกายแต่ละคนเริ่มก้าวเท้ายากลำบาก ร่างกายและจิตใจที่อ่อนล้าอย่างหนักหลายคนเพื่อนต้องช่วยกันประคองเพื่อให้ผ่านการฝึกนี้ไปด้วยกัน เมื่อมาถึงเส้นชัยทุกคนต้องเข้ารับบททดสอบยิงปืนฉับพลันทางยุทธวิธีแต่ด้วยร่างกายที่อ่อนล้าจากการเดิน หกสิบห้า กิโลเมตรการยิงปืนฉับพลันจึงกลายสภาพเป็นฉับพลันแบบสโลว์
ฉับพลันฉับพลันฉับพลันโอ้โห เดี๋ยวเดินไปเหลือ
ทุกท่วงท่าแตกต่างจากครั้งที่ร่างกายยังสมบูรณ์ เมื่อทุกคนผ่านบททดสอบเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจฝึกภาคที่ตั้งไปด้วยสภาพร่างกายที่ไม่ต่างจากกองทัพซอมบี้ จากนี้ไปเข้าสู่บททดสอบภาคป่าภูเขาหัวใจหลักสูตรทหารเสือราชินี อัครพงษ์นครแก้วรายงาน หลังผ่านการฝึกภาคที่ตั้งมาตลอดหนึ่งเดือนนักเรียนหลักสูตรทหารเสือราชินีทั้ง แปดสิบ ชีวิตก็เริ่มเข้าสู่การฝึกภาคป่าภูเขา หนึ่งในบททดสอบคือการสำรวจผืนป่าใหญ่ตั้งแต่จุดสตาร์ทที่อำเภอปายผ่านแนวสันเขาเส้นทางหมู่บ้านจุดหมายปลายทางคือยอดดอยปุยเล็กจุดที่สูงสุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งทุกตารางนิ้วในพื้นที่ล้วนเป็นเส้นทางเสด็จเยี่ยมทุกสุขประชาชน